คุณผู้ชมครับล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ ยกเลิกการออกประกาศเตือนเจ้าพายุไลออนล็อก เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับหมายความว่ามันยกระดับมาเป็นโซนร้อน เข้าเวียดนามเข้าไทยเข้าเวียดนามเข้าลาวแล้วก็ผ่านมายังไทยจนกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ แล้วก็ค่อยๆสลายตัวไปแล้วเท่ากับว่าไลออนล็อกเราผ่านมันไปได้เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้รับการแจ้งเตือนหรือว่าสถานการณ์น้ำท่วมน้ำหลากที่อันตรายกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่ก็ถือว่าบางพื้นที่ฝนก็ตกค่อนข้างหนักนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าพายุไลออนล็อกเนี่ยผ่านไปแล้วลูกหนึ่งคุณผู้ชม แต่ล่าสุดลูกที่สองมันตามมาติดๆนี่แหละครับคือสภาพปรากฏการณ์ของความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติของโลกคุณผู้ชมครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันควรจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับแต่พายุเนี่ยนะครับลูกที่2และดีไม่ดีจะมีลูกที่3นะครับตามเข้ามาติดๆไม่ว่าจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมหรืออาจจะลากไปจนถึงช่วงปลายก็ได้เพราะล่าสุดเนี่ยนะเจ้าพายุโซนร้อนขีดเส้นใต้กำลังแรงนะ ตอนนี้มันแรงกว่าไลออนล็อกซะด้วยซ้ำไปมันชื่อว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงคมปาชุ คมปาชุคุณผู้ชมครับณปัจจุบันกรมอุตุได้ออกประกาศเตือนฉบับที่1แล้วนะฮะคมปาชุ โดยบอกว่าความเร็วณจุดศูนย์กลางของมันเนี่ยโหเร็วนะฮะ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะ คาดว่าจะผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนและขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะครับมันจะขึ้นฝั่งเวียดนามเนี่ยระหว่างวันที่13 14ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะ13 14แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มอ่อนกำลังเป็น depression ผ่าน เวียดนาม แล้วก็จะเข้าสู่ลาว และจะทำให้นี่เลยครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันดังกล่าวมีฝนตกเพิ่มขึ้นโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เพราะฉะนั้นนี่ก็หมายความว่าระหว่างวันที่13 14หรืออาจจะถึง15นะครับ13 14หรืออาจจะถึง15ฝนมาอีกรอบหนึ่ง จะหนักหน่อยก็ตรงที่ อีสานตอนบนนะครับรวมไปถึงภาคเหนือนะฮะ ก่อนหน้านี้ไลออนล็อกที่ผมสังเกต สอบถามแถวบ้านที่จังหวัดน่านฝนก็ตกค่อนข้างแรงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ได้ตั้งหลักสักวันสองวัน นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอีก13 14 15ประมาณนั้นเนี่ยนะครับฝนก็จะมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนั่นแหละครับว่า ให้มันตกถูกพื้นที่และ อย่าให้มันหนักจนเกินไป นะครับคมปาซุนะมาอีกรอบหนึ่งแล้วล็อกจบไปแล้วนะ พักหายใจหายคอกันสักวัน2วันแล้วต่อด้วยคมปาซุ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับเรื่องของพายุที่ผมเอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ ช่วงท้ายของรายการเช่นเดิมนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุน ทีมข่าว EasyYukhon Easy News นะครับแล้วก็สนับสนุนสินค้าจากชุมชน สามารถอุดหนุนของของเราได้นะครับอ่ะชิ้นแรกครับ กล้วยฉาบคุณผู้ชมครับกล้วยฉาบ นี่ครับ กล้วยฉาบยุคลนะครับสูตรดั้งเดิมสูตรเด็ดทำวันละแค่เพียง30ถุงหรือว่าขายแค่เพียง10ชุดเท่านั้นเพราะ1ชุดเรามี3ถุง นะมีรสหวานกับรสเนยนะครับรสหวานกับรสเนยคุณผู้ชมดูแผ่นสิแผ่นเนี่ยมันหนามากนะครับเป็นสูตรเป็นสูตรมันจะไม่บางเหมือนกับหลายๆร้านทั่วไปนะครับชุดละ140นะฮะมีแบบหวานกับแบบเนยหากคุณผู้ชมอยากได้แบบหวานกี่ถุงแบบเนยกี่ถุงก็แจ้งกับทีมงานได้เลยนะครับเลื่อนลงมาดูด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยครับกดเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับแล้วก็สั่งซื้อในนั้นบอกว่าสนใจอะไรยังก็ว่าไปนะครับหรือจะไปใน inbox page EasyYukhon Normal ยุคลหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ Easy ยุคล Normal ยุคลนะครับก็ไปใน inbox หรือคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เขียนว่าสนใจและเดี๋ยวจะมีทีมงานเข้าไปตอบรับนะครับ นะอันนี้ชุดละ140 บาทได้แบบนี้3ถุงนะ ได้แบบนี้3ถุงนะครับอร่อยแน่นอนครับเพราะว่าสั่งเข้ามาเราถึงทอดแล้วถึงจัดส่งให้กับคุณผู้ชมนะครับจะเป็นของใหม่แน่นอนนะครับหรือจะเอาน้ำพริกก็ได้นะเบรกนี้ขอขาย2อย่างก่อน นะครับน้ำพริกอันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้าใช่ไหม นี่ตัวกินผมเลยนะเนี่ยน้ำพริกปลาร้าสุกนะครับพร้อมกับแคบหมู ชุดละ120 บาทน้ำพริกปลาร้ากับแคบหมู ชุดละ120 บาทเท่านั้นนะฮะชุดละ120 บาทถุงมันอาจจะยับยุยี่หน่อยเพราะว่ามันเป็นชุดเก่า นะที่ผมเป็นตัวโชว์นะฮะนะ นี่ครับ สนใจก็เลื่อนลงมาดูลิงก์ไลน์ด้านล่างเลยนะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปในลิงก์ไลน์ก่อนแล้วก็ สั่งซื้อในไลน์นะครับพอเข้าไปในไลน์ปุ๊บก็ทักทีมงานก็ได้เลยว่าสนใจสินค้า นะอยากสนับสนุนหรือ inbox ก็ได้ กล่องข้อความครับหรือจะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับว่าสนใจนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็น กล้วยฉาบแล้วก็น้ำพริกแคบหมูนะฮะ สินค้าเรามีเยอะครับมีแหนมมีไส้อั่วนะมีแหนมมีไส้อั่ว มีแหนมมีไส้อั่วมีอะไรอีกอะ มีเนื้อแดดเดียวทอดมีหมูแดดเดียวทอดนะครับหากคุณผู้ชมอยากได้สินค้าตัวไหนก็สอบถามทีมงานในกลุ่มไลน์นะลิงก์ไลน์มันอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปแล้วก็สอบถามทีมงานเขาได้เลยทีมงานเขาจะส่งรูปส่งรายละเอียดให้กับคุณผู้ชมได้ดูได้นะครับนี่เป็นรายงานข่าวล่าสุดพร้อมกับโฆษณาท้ายคลิปสวัสดีครับ